Hi guys สวัสดีค่ะนักเรียนคะ ก็กลับมาพบกับครูเก๋กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปภาษาอังกฤษที่ทำให้พวกเราวันนี้ก็เป็นคลิปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันไปแล้วใน Classroom หรือว่าเรียนเวลาเราเจอกันใน Meet นะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูเก๋ก็เลยกลัวว่าบางคนที่ไม่ได้เข้า Meet หรือเข้าเรียนใน Classroom แล้วอาจจะไม่เต็มที่ตรงนั้นไม่ว่าจะด้วยสัญญาณเน็ตด้วยนู่นนี่นั่น อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถมาดูคลิปเนื้อหาทบทวนได้นะคะ ว่าวันนี้เพื่อนเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงกันบ้างคร่าวๆเนาะเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อของเราวันนี้คือเรื่องของ personal information ไปเลยค่ะสำหรับหัวข้อ personal information นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล เช่นอะไรบ้างน่ะเหรอคะ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ First name first name ชื่อ surname surname นามสกุล คำว่านามสกุลยังใช้ได้หลายคำด้วยนะคะ ไม่เฉพาะคำว่า surname อย่างเดียว มีคำว่า last name last name family name family name ทั้ง surname last name และ family name ต่างก็แปลว่านามสกุลเหมือนกันค่ะ nickname nickname ชื่อเล่น sex เพศ เพศก็จะแยกเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะคะคำว่าเพศชายคือคำว่า male เพศชาย female เพศหญิง age อายุ address ที่อยู่ religion ศาสนา marital status marital status สถานภาพการสมรส แล้วเราต้องบอกยังไง ถ้ายังโสดอยู่นะคะ ก็ใช้คำว่า single single แต่ถ้าแต่งงานแล้วใช้คำว่า married married แต่งงานแล้วในที่นี้หมายถึงว่าจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะคะ Nationality nationality อันนี้แปลว่าสัญชาติค่ะ Phone number phone number หมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเบอร์โทรนั่นเอง Date of birth date of birth วันเดือนปีเกิดค่ะ Education background education background ประวัติการศึกษา โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของใบงานที่ครูเก๋ส่งไว้แล้วใน Classroom นักเรียนต้องมาลองเติมข้อมูลของตัวเองหรือว่า personal information ของตัวเองนะคะ อันนี้อาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึง แต่เดี๋ยวครูเก๋ได้ส่งไว้ให้แล้วใน Classroom นะคะเห็นไหมคะ ให้เราเติมข้อมูล เราจะเติมลงในแบบฟอร์มนี้เลย หรือจะเอามาทำลงในสมุด หรือว่าจะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ตามรูปแบบของตัวเองก็ได้นะคะ โดยให้ใส่ข้อมูลตามช่องที่ครูเก๋ว่างไว้นะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ โอเค ถัดไป หน้านี้ค่ะ จะเป็นคำว่า activity กิจกรรมหรือว่าแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ Complete the sentence using the vocabulary given ให้นักเรียนนำคำศัพท์เมื่อสักครู่ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะนำลงมาเติมในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้ถูกต้อง Number one What's your ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด and last name? What's your ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด and last name? เพราะฉะนั้นช่องที่ว่างเติมอะไรดีคะ ถัดไปค่ะ number two single and married are called. Single and married are called นะคะคำว่า single กับ married คือคำว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะ เมื่อสักครู่นี้ฟังไปแล้วคำศัพท์ ก็หยิบมาเติมค่ะ ข้อต่อไป Thai, Indian, Chinese are called ไม่ว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ สัญชาติไทย อินเดีย หรือว่าชาวจีน ชาวไทย ชาวจีน ชาวอินเดีย เพราะฉะนั้นอันนี้เติมคำศัพท์คำว่าอะไรเอามาเติมด้วยนะคะ I live in Soi 7 BSPC Condo Bangkok อันนี้ถ้าบอกเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ น่าจะเป็นอะไร ให้เราเอาคำศัพท์มาเติมนะคะ ต่อไปค่ะ I was born on July 6 2002 เกิดในวันที่ 6 ใช่ไหมคะ เกิดในวันที่ 6 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไร เอามาเติมด้วยนะคะ และอันถัดไปค่ะ My ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is 18 years old. My ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 18 years old เติมด้วยจ้ะ และต่อไปค่ะ My name's กัลยาผากาเกต You can call me เก๋ My name's กัลยาผากาเกต You can call me เก๋คำว่าเก๋ is called คำว่าเก๋นี่คืออะไรนะคะ ได้คำศัพท์เมื่อกี้ แล้วก็ถัดไปค่ะ We have different culture, belief and ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด like Buddhist and Muslim นะเพราะฉะนั้นเติมด้วยค่ะ ปิดท้ายค่ะ May have your ตึ๊ดตึ๊ด so I can easily reach you anywhere you go. ขออะไรหน่อยได้ไหมเนี่ย เราจะได้ติดต่อกันได้ง่ายๆหน่อย เพราะฉะนั้นขออะไรนะ แล้วก็ครูนพดล is male. Male are called ครูนพดลเป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นคำว่า male หรือว่าคำว่าเพศชายนี้ก็คือเขาบอกอะไรคะ โอเคค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อ งาน 10 ข้อนี้ทำส่งครูเก๋ด้วยนะคะ โอเค Thank you for joining today class. ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะสำหรับใครที่เรียนไม่ทันในห้อง Meet ไม่ทันใน Classroom ลูกก็มาดูคลิปทบทวนเองก็แล้วกันนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานส่งครูเก๋ด้วยนะ จะได้มีคะแนนนะคะ โอเค see you, bye bye. ท้ายคลิปนะคะ เราจะมาเฉลยกัน จริงๆแล้วถ้าคนที่เข้า Meet หรือเรียนใน Classroom ใช่ไหมครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดก่อน แล้วอีกวันหนึ่งเราก็จะมาเฉลย แต่อันนี้เนื่องจากว่าเป็นทำคลิปสรุปให้ เพราะฉะนั้นก็เฉลยให้เลยให้ด้วยเลยนะคะ What your ตึ๊ดตึ๊ด and last name? เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเป็นคำถามถามชื่อกับนามสกุล เพราะฉะนั้นตรงที่ว่างไว้ก็คือคำว่าชื่อ เป็นคำว่า first name ค่ะ ข้อ 1 เติม first name. Number two, single and married are called. คำว่า single and married ตัวนี้เป็นการบอกสถานภาพใช่ไหมคะ สถานภาพการสมรส เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า marital status marital status ข้อต่อไปค่ะ Thai, Indian, Chinese are called สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสัญชาตินะคะ สัญชาติใช้คำว่า nationality ข้อต่อไปค่ะ ซอย 7 ซอย 7 BSPC Condo อันนี้เป็นที่อยู่ เพราะนั้นที่อยู่ก็คือคำว่า address ค่ะ address ข้อต่อไป I was born July 6 2002 อันนี้เป็นวันเดือนปีเกิดค่ะ เพราะฉะนั้นเติมคำว่าอะไรคะ date of birth โอเค แล้วก็ my จือันนี้อายุใช่ไหมคะ เห็นคำว่า years old ก็คือ 18 ปี อายุ 18 ปี คำว่าอายุคือคำว่า age ต่อไปค่ะ My name's กัลยา You can call me เก๋ เขาถามว่าคำว่าเก๋นี่คืออะไร คำว่าเก๋ก็คือชื่อเล่น เพราะฉะนั้นเราเติมคำว่า nickname และอันต่อไปค่ะ We have different culture เราก็แบบมีความหลากหลาย มีความแตกต่างกันเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือศาสนานะคะ แล้วเขาก็ยังยกตัวอย่างมาด้วย เช่น บางคนนับถือศาสนาพุทธ บางคนก็มุสลิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าศาสนาเราเติมคำว่า religions นะคะ ข้อต่อไปค่ะ May have your so I can easily reach you anywhere you go. ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยสิ จะได้ติดต่อกันง่ายๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือคำว่า phone number และก็ ข้อต่อไปค่ะ ครูนพดล is male male are called คำว่าเพศชายนะคะครูนพดลเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นคำนี้เติมคำว่า sex โอเคค่ะ คราวนี้จบแล้วจริงๆนะคะ ใครที่ส่งแบบฝึกหัดครูเก๋มาแล้วก็ลองไปเช็คคำตอบของตัวเองดูนะว่าถูกต้องหรือเปล่า โอเค บ๊ายบาย